ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว งานตัวดำ เจ๊ผู้เสี่ยภูครับ วันนี้มาอยู่กับบิ๊ก 37 ครับ เราอยู่หนองบัวนครสวรรค์ครับ มาดูลีลาเนาะ เด็กอายุ 15 ครับ วันนี้มาเกี่ยวของป๋าครับ ป๋าพรมครับ อยู่หนองบัวนครสวรรค์นี่แหละครับ แถวนี้ข้าวไม่ค่อยเยอะ เราก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องกันครับ วันไหนออกเราก็ทำ วันไหนไม่ได้ออกก็เราก็ไม่ได้ทำ ต้องขออภัยนะ แฟนเพจที่เข้ามาดูเราติดตามเราเนาะ จะได้ไล่ละเกียนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับพี่น้อง เรามานั่งชิวๆ กันเลย นั่งชิวๆ กันเลยครับ มานั่งดูรถเกี่ยวข้าวครับ ผมตัวดำครับ น้องลีลา คนบ้านเนินครับ จะเหมือนแถวสุพรรณ แถวระยอง แถวอยุธยาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าพูดไปก็อยุธยาระยองมีรถเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เราไปเปลือยกันเลยข้างๆ แบบเวลาดูแลล้างง่ายครับ ฝาข้างเราไม่ได้ใส่ครับ เพราะตัวนี้ไม่มี แต่เราก็ทำใส่อยู่นะครับ แต่ก็คนขับชอบแบบโล่งๆ เวลาดูสายพงสายพานอะไรดูง่าย แกะง่าย เปลี่ยนง่ายครับ เครื่อง 6M61 ครับ ถ้าชอบคลิปผมเจ๊ผู้เสี่ยภูทีมงานตัวดำ ขอบคุณครับ